สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวเกาะมูมี่ เนี่ยทุกคน ทางเข้าไปเกาะ ดูดิ เนี่ยเราจะให้ทุกคนดู มันเป็นทะเลนะทุกคน ดูสิ ดู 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 ทะเล ทางเข้า เป็นสะพานเดินข้ามนะทุกคน ดูดิ ดูทะเล ทะเล ทะเลกว้างนะ นู่นเกาะตรงนู้นจะไปคอนเสิร์ตคืนนี้ทุกคน ตรงคนเดินมาเป็นสะพานนะทุกคน เนี่ยเราก็จะไปกับรถคันนี้ทุกคน ดูดิ ดูเรือเยอะแยะไปหมดเลย แท็กซี่ นู่น เราจะเดินข้ามไปตรงนู้นนะทุกคน เกาะมูมี่ ดูเรือ เนี่ยตอนนี้เขากำลังเคลียร์คนออกนะ เด็กเล็ก เด็กๆ เด็กเล็กๆ ทะเลใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูเรือ ข้างๆ ทะเลนี่ก็จะเป็น ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะทุกคน หน้าร้อนเขาก็จะพาเด็กเนาะ ไปชมบ้านมูมี่ ตัวการ์ตูนของฟินแลนด์ ทุกคน เราจะพาทุกคนเดินข้ามเกาะ นี่เกาะมูมี่ ไปเลย ไปดูสิฝั่งข้างโน้น ดูทะเล เดินข้ามสะพานนะทุกคน สะพาน สะพาน ทะเลยาวเหมือนกันนะสะพาน มีคนกำลังเดินข้ามมาด้วยเลย เนี่ยเรือเยอะแยะเลยทุกคน น่าเที่ยว ตรงนู้นเป็นชายหาด คนกำลังเดินข้ามมา ดูคนที่มีเรือเขาก็จะขี่เรือ นู้นกำลังเดินมาแล้ว ฝั่งนี้เรือเยอะมากเลย ดูสิ เขากำลังเดินข้าม อุ๊ย หน้าร้อนเนี่ย น่าอยู่มากเลยนะ คนที่มีเรือก็จะเล่นเรือ เดินข้ามไป ทุกคน ตอนนี้เขากำลังเคลียร์คนออกจากเด็กๆ children เนาะ เด็กๆ เด็กเล็ก เด็กเล็ก ดูสิทุกคน น้ำใสๆ เรือ โอ้ เราเดินมาจากฝั่งทางนู้น พวกนี้เขาก็จะไปดูคอนเสิร์ตนะ สองคนเนี่ย ดูฝั่งโน้นเรือเยอะมากเลยนะทุกคน นู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นเมืองในเมือง นาตาริ นันตาริ สวยไหมทุกคน ฝั่งนี้ก็เป็นเกาะเนาะ เราก็เดินมาครึ่งทางแล้วทุกคน ดูเรือใบสีสวยๆ นู่นเราเดินมาจากทางโน้นนะทุกคน ดูดิ นี่เรือ คนที่มีเรือเนาะ ดูเรือใบคันนี้สิ ลำนี้ สวยๆ สีน้ำเงิน นู่นเรือ เราเดินข้ามมาถึงนี้แล้วนะคะทุกคน โอ้ย ร้อน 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 นี่มันก็เป็นเกาะอะเนาะ เป็นป่า เป็นเกาะแบบนี้ เราเดินมาจากตรงโน้นนะทุกคนนะ คนก็เดินกลับหมดแล้ว เพราะว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตคืนนี้ ก็ยืนรอรถกัน ร้อนร้อน ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นไปนะ โบสถ์นะคะทุกคน ตรงโน้นนะ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเนาะ
到时候看到我都想买，就是到时候找不到。
哎，
只有日本这种。
ฟินแลนด์ เรือเยอะมากทุกคน หน้าร้อน ดีสุดๆ เลย ดีมาก ดีมากเลย เดินไปแล้วก็เดินกลับ สวยงามธรรมชาติ ทะเล ทะเลที่สวยงาม เรือก็เยอะเยอะ ดูเรือ ดูเรือ เรือคนรวย โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย